คนนะครับวันนี้เราได้ของขวัญจาก Santa ด้วยนะทุกคนตื่นมาตอนเช้าก็ได้เลยทุกคน โอ้โหแบบคือเมื่อวานผมเพิ่งพูดเลยว่าอยากได้เครื่องบินลำใหม่แล้วมันก็ได้ด้วยเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะทุกคน เออ กับเทปนี้สกอตเทป แกะได้นิดเดียวเอง เออ เออ
นี่นะ
อ๋อเออ
นี่
ไม่รู้ด้วย
อืม
เออ แกะได้แล้วนะ เดี๋ยวเราเอา มันไม่สดสวยเลยอะ เราเอาเอานี้ออกมาก่อน นี่คือ
อืม
อ๋อ นี่ไง อันนี้
วางกล่อง
เอานี้ขึ้นมา
ตั้งอยู่ตรงไหน
นี่ไงมาคว่ำ
อืม
โอ้ เราไม่ต้องต่อเลย
อืมอืมอืม
นึกว่ามันจะต้องต่อ แต่มันไม่ต้องต่อเลยไม่ต้องต่อเลย ไม่ต้องต่อ เห็นรูปตรงนี้ โอเค โอ้ มันลำใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตรงนี้กันบ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะทุกคน เออ
ให้มาช่วย
โอเค มันมีปีกแล้วก็หางเสือ เออ ไม่ลง ไม่ลง อันนี้มันไม่ลง อันนี้มันไม่
อ๋ออีกส่วนนึงเอาไปตัด
อ๋อ
มาอีกส่วนนึง อ๋อ
แล้วก็ได้ปีกสองข้างแล้วก็มีหางเสือแล้วมันก็ต้องตัดอีก ตัดเยอะตัด ก็ได้หางเสือมาแล้ว เราประกอบกันเลย หางเสือ เอามาติดตรงนี้ อ่ะติดเสร็จเรียบร้อย
โอ้ สวย
แล้วก็เอาปีกข้างซ้ายมาติดตรงนี้นะ
อืม
แล้วก็ค่อยเป็นปีกข้างขวา
ต่อไม่ยากเลย
แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคน เออ ไม่มันจะเป็นไง อ๋อ นี่ไง เออเหมือนมันจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยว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 
มันเปิดหน้าได้ นี่ แล้วก็จะเปิดหน้าแล้วก็ เปิดตรงนี้ได้ทุกคน แล้วก็ให้ให้รถ
ค่ะ
มันขึ้นไป
คันเล็กๆขึ้นมา
อืมให้มันให้มันออก
แล้วก็
สมมุติ สมมุติ
เฮ้ยนี่เหรอ
ดูดู
สมมติอันนี้คือเครื่องบิน
สมมุติ
สมมตินี่คือเครื่องบินลำเล็กกันทุกคน แล้วก็เอา
เอ้าไม่เปิดข้างหลังได้ด้วยเหรอ
ดูแค่นั่ง
เออ นี่ทุกคนมันเปิดข้างหลังได้ด้วยเลย
ข้างหลังเปิดยังไง
แต่พอมันเปิดข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเสียง
ปิดเอไฮดรอลิกไง
อ๋อ
โอ้
พอเรา หยุดมันก็จะมีเสียงนะทุกคน
โห
เปิดข้างบนก็ได้
แล้วข้างบนก็ได้ด้วย นี้ ไม่มีละ ใช่ไหม
เครื่องบินเล็กขึ้นไปไม่รู้
แต่ว่าเหมือนมันจะมีอันนี้อยู่นะ
อ่า
อันนี้มันคืออะไร
เจ
ตรงเนี้ย
เอาเครื่องบินเข้าไปก่อนเลยเครื่องบิน
ไม่ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
ก็วันนี้ให้ผู้โดยสารขึ้นดูตัวอย่างข้างกล่องเลยลูก
เออ
ก็เปิดเฉยๆบ้างก็ขึ้นไปซ่อมเครื่องขึ้นไปดูอ่ะตาตาขึ้นไปซ่อมเครื่อง
อืมพอแล้ว
เออเฮ้ยตรงนี้มันไม่มี มันไม่มีบอก อืมเนี่ย <coughs> เนี่ย ไม่บอก
อืม
มันเหมือนมันไม่มี ไม่มีบอก
อ๋อ
มันไม่มีบอก
เครื่องบินเล็กมาไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว
นี่ไง ไม่รู้เรื่อง
เอายังไม่ได้ใช้เลย
ลำใหญ่ดีกว่าไม่ต้องมาใช้แล้วใช้ลำใหญ่ไปเถอะ
เอออืมพอแล้ว
ไม่มีประโยชน์นะจ๊ะ
มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน
อันนี้เอาไว้กดนี่นะครับ
ไม่มีประโยชน์
เออ
พอกด มันก็จะเปิด
เวลากด อ๋อเวลากดนี้ก็จะเปิดนะทุกคนเนี่ย
เป็นไฮดรอลิกเจ๋งดีว่ะ
กดตรงนี้ อ่ามันก็จะเปิด
อ๋อสำหรับเปิดปิด
แล้วนี้คือไง
อันนี้ก็ลองกดดิ กดด้วย อันนี้ไม่รู้ละยากละ
เออ
ต้องศึกษาก่อน จะดูขออนุญาตศึกษาก่อนนะคะ
มันจะไม่ครับ มันเออมันมัน อันนี้
พอพอแล้วคลิปไม่ยาวเกินละไป
เอาแล้ว
มันจะมี
งั้นจะจูขออนุญาตไปเล่นก่อนนะคะ
ขอบคุณ Santa คลอสก่อน ขอบคุณ Santa คลอสนะคะ
โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนขอบคุณ Santa คลอสด้วยนะทุกคนที่เอามาให้ผมแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครซื้อมาเออ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย